ここは和室。あとこれ障子。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง echaneng สะใภ้ Japan นะคะ วันนี้นะคะนกก็จะมาเปิดบ้านที่เราซื้อกันตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ดู แต่นกจะให้ฮิเดซันเป็นคน present ด้านในนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
こっちもイノシシ。
イノシシ
イノシシ。
ああ、ไป中こう
はい。ここは玄関です。
เกงกังนะคะ ที่ถอดรองเท้านะคะ ตัว
ここは、ここは和室。
วาชิสึนะคะ
Japanese、Japanese style ね。和室がに部屋。
ก็จะมีสองห้องนะคะ ห้องเสื่อก็จะมีสองห้อง ก็จะมี
押し入れ、荷物たくさん入れます。
ที่วางของนะคะเววะ
上も荷物たくさんね。
ข้างบนก็จะเป็นที่วางของนะคะ แบบสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะคะ
日本の欄間。
นี่ก็จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะ
あとこれ障子。
ก็จะมีประตูกระดาษซัมบะอ๋อฮะฮะฮะいいじゃん。電気ついて。おー。これも
ここも押し入れ。
ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของเหมือนกันนะคะ ที่เก็บ พวก ที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นที่วางของเหมือนกัน
日本は
ให้
布団ね、ベッドじゃなくて布団
ให้ เป็น
を敷きますから、布団を入れる。
ให้ จะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะใช้เป็นฟูกนอนนะคะ เขาไม่ใช้เตียงนะคะ แล้วพอนอนเสร็จนะคะ เขาก็จะเอา ฟูกนะคะ เข้าไปยัดใส่ตรงนั้นให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ปิดประตูโดชิเมเตะกุดะเซ แล้วก็จะปิด เราก็จะปิดประตูแบบนี้นะคะ ให้เป็นระเบียบนะคะ ส่วนประตูด้านนอกตรงนี้นะคะ บ้านสมัยก่อนนะคะนี่จะใส่โคโน อุชิโรโนโดะ
雨戸。
อ่า อันนี้เป็นมาโดนะคะ
雨戸。
อามาโด ก็จะปิดเอาไว้กันพายุไต้ฝุ่นนะคะ ก็จะปิดแบบนี้ ก็จะมืด จะเป็นเหล็กนะคะ แต่สมัยนี้นะคะ จะเป็นบานชักขึ้นชักลงนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะแบบนี้มัน มันไม่สวยงามนะคะ เดี๋ยวนกจะให้ดูด้านนอก นี่นะคะ ด้านนอกมันก็จะเป็น เป็นบานแบบนี้นะคะ มันก็จะดูไม่สวยนะคะ แล้ว ฝั่งนี้นะ ฝั่งที่เก็บ ฝั่งที่เก็บ ที่เก็บบานประตูนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นแผ่น ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อยู่ข้างบ้าน มันก็จะดูไม่สวยงามนะคะ แต่สมัยนี้นะคะ สมัยนี้เขาก็จะเอาชัตเตอร์นะคะ เอาไว้ข้างบน แล้วก็จะเลื่อนลงมาชึบเนะ อัตราชีนะอัตราชีว่าชัตเตอร์อุเอคาระ ไปค่ะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเสื่อมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะพิเศษก็จะมี ระเบียงด้านนอกเป็นทางเดินนะคะ แล้วก็จะมีประตู กระดาษ โคจิ
うん、ここは日本の床の間。
โทโคโนมะ
床の間。ディスプレイね、
อ่ะ
飾りをします。
ก็จะเป็นพวกโชว์นะ
ここは、掛け軸。絵、絵ね。
อ่าฮ่าฮ่าจะเป็นจะเป็นรูปนะคะ จะเอาไว้แขวนรูปภาพที่แบบ
ロールの、
อ่าอ่าให้วากาตะ
ロールの絵、掛け軸と、ここは花。
ให้ ฮานาเนะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะแขวนรูปพวกรูป รูปสวยๆนะคะ ที่จะเป็น ภาพเป็นม้วนๆแล้วก็ปริ้นลงมานะคะ ข้างล่างเขาก็จะวาง พวกดอกไม้ ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นโชว์ ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ
仏壇。
ตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระนะคะ
仏壇ね、ブッダの。
อ่า พอเราจะไหว้เราก็เปิดออกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นิฮงสไตล์เนี่ย
うん、そうです。日本スタイル。
ทาตามิ นี่นะคะ จะเป็นพื้นก็จะเป็นเสื่อนะคะ พื้นจะเป็นเสื่อ เราไปชมห้องต่อไปกันเลยค่ะ นี่คือห้องครัว
キッチン、台所。
ไดโตโกโรเนี่ย
ああ、ダイビリビング、あ、ダイニングキッチンね。
ให้
ダイニングキッチン。
ห้องครัวนะคะ ห้องครัว
キッチンと食事。
โชกุจิ แล้วก็สำหรับทานอาหารนะคะ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เราก็จะมีที่นี่ด้วยนะคะ ที่เก็บของนะคะ เราก็จะสามารถเก็บของในนี้ได้รักษาอุณหภูมิ เราก็จะมีสองที่นะคะ ตรงนี้ก็มีดีมากๆเลยนะคะ ทำให้บ้านไม่ต้องรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่านะคะ ที่เรามันมีอยู่กับที่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเราคงจะต้องรีโนเวทใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของ ชั้นวางของนะคะ ส่วนตู้เย็นอันนี้นะคะ เขาก็แถมมาให้นะคะ เจ้าของบ้านคนเก่าไปค่ะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลย
ここはリビングルームね。
ให้
リビング。
อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเก่านิดนึงนะคะ ห้องบ้านหลังนี้ก็สร้างมาこの家は何年前建ってましたか？
よんじゅう、よんじゅう、よんじゅうごねんぐらいかな。
อ่าประมาณสี่สิบห้าปีค่ะ ที่บ้านหลังนี้สร้างมานะคะ ก็จะดูเก่านิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ก็จะเก่านะคะ พื้นอะไรก็จะเก่า เดี๋ยวเราต้องรีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ ส่วนตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นของเจ้าของคนเก่า เราก็เอาไว้นะคะ ตรงนี้เราก็นั่งกินข้าวไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน Toilet ห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเล็กๆนะคะ เอาไว้เข้าแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ใหญ่เหมือนเมืองไทยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ ถัดออกมาก็จะเป็นกระจก แล้วก็จะมีชั้นวางของนิดหน่อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็น อ่างเหล็กเล็กๆแบบนี้นะคะ สมัยนี้ก็จะเป็นแบบสวยงาม เดี๋ยวนกจะพาทุกคนไปดูรอบๆบ้านกันนะคะ
うん。これは日本の、日本スタイルのお庭です。
อันนี้จะเป็นสวน
日本
สวนแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมี
池。
ก็จะมี บ่อ บ่อน้ำนะคะ มันก็จะรกหน่อยเพราะว่าไม่มีคนอยู่
と、灯籠。
ก็จะมีโทโร
灯籠。
โทโรนี่คืออะไรเนาะ
うん。石、石もね。
อืม ก็จะมีหินวางแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ นกจะให้ดูหน้าบ้านนี่ อันนี้เป็นทางเดินหน้าบ้านนะคะ ก็ก็จะ เปียกนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกเพิ่งจะหยุดไปเมื่อกี้นี่เองนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น
桜。
ต้นซากุระนะคะ
桜の木。
ต้นซากุระ มันก็จะรกนิดนึงนะ เพราะว่าเรายัง ไม่ได้ทำความสะอาด
ここはイノシシの。
อันนี้ก็จะเป็นรอยหมูป่านะคะ หมูป่ามา เนี่ย มันจะเป็นรอยดินผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรอยหมูป่ามาขุดหาของกิน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านนะคะ อะชะ แชะ ตรงนี้นะคะ บานประตูที่นกให้ดูเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเป็น แบบนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ต้นไม้เราตัดยังไม่ได้เก็บเลย ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ บ้านหลังไม่ใหญ่นะคะ ดูแล้ว อบอุ่น
これも日本、日本式の
อืม
石。
อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน แบบญี่ปุ่นนะคะ แบบเป็นหินแท้ๆเลยนะคะ นี่ดูหินก้อนนี้อิชิ หินก้อนนี้ใหญ่มากนะคะทุกคน จะตั้งอยู่ บริเวณหน้าบ้านนี้ก็จะเป็น หน้าบ้านของเรานะคะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น เราก็กลับมาหน้าบ้านเหมือนเดิม じゃあ今日は終わりです。
はい、今日は終わりです。バイバイ。